จากการที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยบริษัทอรุณพลัสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ทางปตท.ถือหุ้นอยู่ 100% ได้มีการลงนามร่วมกับบริษัทโฮซอนซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ซึ่งขณะนี้นะครับรถ neta V ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ได้มีการกำหนดเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ neta V ซึ่งเป็น SUV พลังงานไฟฟ้า 100% จากประเทศจีน จะมีการเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยในวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นี้นะครับ คาดว่าราคาจะจำหน่ายที่ต่ำกว่า 600,000 บาท โดยไปรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ บริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัด ประกาศเตรียมแบรนด์รถยนต์เนต้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นี้ พร้อมด้วยแนวคิด Popularizer of Smart EV สรรสร้างนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อทุกคน ควบคู่ไปกับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า neta V อย่างเป็นทางการครั้งแรกในไทย ภายหลังจากถูกจัดนำมาแสดงใน Bangkok International Motor Show 2022 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้นะครับ Neta Auto เป็นผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% จากประเทศจีน ถูกก่อตั้งเมื่อปี 2557 หรือว่าเมื่อ 8 ปีที่ผ่านมา โดยปัจจุบันนะครับมีรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังทำตลาดรวมทั้งสิ้น 3 รุ่นได้แก่ Neta U neta V และ Neta S มียอดจำหน่ายสะสมรวมกว่า 140,000 คัน ทั้งยังอยู่ในกลุ่มบริษัทรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มียอดขายเติบโตสูงสุดอย่างต่อเนื่องในตลาดประเทศจีน โดยในปี 2564 มีอัตราการเติบโตสูงกว่า 362% และจะเริ่มขยายธุรกิจสู่ตลาดประเทศไทยภายใต้ชื่อบริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัดภายในปี 2565 นี้ สำหรับ neta V เป็นรถ SUV ขนาด subcompact ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ถูกเผยโฉมในไทยครั้งแรกที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีตัวถังแบบ 5 ประตูและห้องโดยสารภายในรองรับได้ 5 ที่นั่ง โดย neta V ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 95 แรงม้า ให้อัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาต่ำกว่า 3.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางราว 380 กิโลเมตร ติดตั้งช่องชาร์จไฟ AC แบบ Type 2 และ DC แบบ CCS ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศไทย สำหรับ neta V ที่นำมาจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการติดตั้งพวงมาลัยทางด้านขวาเพื่อรองรับตลาดประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยมาพร้อมกับจอกลางขนาด 14.6 นิ้ววางตัวในแนวตั้ง พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลวางตัวเหนือแผงคอนโซล โดยเวอร์ชันจีนยังมีการติดตั้งระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ AI รองรับแอปพลิเคชัน TikTok ในตัว รวมถึงมีระบบจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ภายนอกเช่น V2L มาให้อีกด้วย ในส่วนของราคาจำหน่าย neta V ในประเทศไทยนะครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเริ่มต้นต่ำกว่า 600,000 บาท ในขณะที่รายละเอียดและราคาจำหน่ายที่แท้จริงจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ